You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ ปูทางขยับเทรนท์ขึ้นกลาง อดัมเชียร์ลิเวอร์พูลซิววอลเกอร์ ชาลีอดัมได้ออกมาระบุว่าลิเวอร์พูลน่าจะลองดึงไคล์ วอล์คเกอร์มาเสริมแกร่ง โดยสื่อว่ามันจะเป็นการช่วยให้พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนักหากจะดันเทรนท์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ขึ้นไปเป็นกองกลาง ชาลีอดัมอดีตกองกลางลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลควรพิจารณาเกี่ยวกับการดึงไคล์ วอล์คเกอร์แบ็คขวาแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของวอล์คเกอร์กำลังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงราวๆ1ปีเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้แข้งวัย 33 ปี มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนัก อดัมเผยว่าผมคิดว่าการขยับเทรนต์ไปเป็นกองกลางคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาเขามีบทบาทอย่างมากในหลายเกมกับการเล่นในตำแหน่งนั้นเหมือนที่เราเห็นเขาทำกับทีมชาติอังกฤษในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ผ่านบอลได้ดีที่สุดของสโมสรในประเด็นที่เกี่ยวกับระยะในการผ่านบอลและรูปแบบของการผ่านบอลถ้าคุณมีกองกลางที่ทำแบบนั้นได้แล้วล่ะมันก็จะเป็นการเปิดช่องทางทุกอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนแต่ถ้าพวกเขาสนใจที่จะทำอย่างนั้นก็จะเป็นต้องหาแบ็คขวาคนใหม่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าไคล์ วอล์คเกอร์อาจจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ซึ่งสำหรับผมแล้วนั่นคือคนที่เขาอาจจะลองพิจารณาสักหน่อยชาลีอดัมกล่าวเอาละครับลิเวอร์พูลจะเปิดโต๊ะเจรจาในดีลของไคล์ วอล์คเกอร์หรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ